สวัสดีค่ะ เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เปียกลูกชายคนโต ได้พาพ่อกับแม่ไปเที่ยวเวียดนาม เริ่มต้นจากไซ่ง่อนถึงเมืองฮานอยนะคะ ที่ไซ่ง่อน ก็จะพาไปชมอุโมงค์กูจีค่ะ อุโมงค์กูจีปัจจุบันชื่อว่านครโฮจิมินห์หรือโฮจิมินห์ซิตี้ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ เมื่อเดินทางไปถึงก็มีไกด์มารอรับเราอยู่ พาเราไปเที่ยวชมในที่ต่างๆค่ะ เดินไปได้สักครู่หนึ่ง เขาก็นำมันสำปะหลังต้ม มาแจกให้คนละชิ้นสองชิ้น เพื่อให้กินแก้หิวนะคะ เสร็จแล้วก็ไปดื่มน้ำและล้างมือตามจุดที่เขาจัดเตรียมไว้ เขาจะใช้ลำไม้ไผ่ลำใหญ่ๆทำเป็นท่อเก็บส่งน้ำค่ะ ต่อไปก็จะนำพวกเราไปชมสถานที่ต่างๆที่สำคัญสำคัญ ตั้งแต่สมัยทำสงคราม ได้ทำรูปปั้นเอาไว้ ทหารเวียดนามก็จะจดเขียนอะไรตามเรื่องตามราวของเขานะคะ นี่คือชีวิตของทหารเวียดนาม เมื่อว่างจากการรบ แต่ละจุดก็น่าชมน่าดูมากค่ะ อาชีพอย่างหนึ่งก็คือการตีเหล็กนะคะ จะเห็นรถถังที่ใช้ในสงครามเวียดนามด้วยนะคะ เด็กๆก็ชอบขึ้นไปนั่ง ผู้ใหญ่ก็ชอบนั่งเหมือนกัน นอกจากนี้เรายังไปเจอระเบิดที่เขาเก็บไว้ค่ะ ห้องนี้จะเป็นห้องใต้ดินที่อยู่ตื้นๆ แล้วก็มีอุโมงค์สำหรับการสัญจรของทหารเวียดนาม ห้องนี้ก็จะเป็นห้องสำหรับผู้นำค่ะ คือเป็นห้องท่านโฮจิมินห์ค่ะ ก็อยู่ใต้ดินเหมือนกันค่ะ จุดสุดท้ายแล้วค่ะ ตอนนี้เรามาตะลุยหลุมหลบภัยค่ะ ไกด์ก็จะแนะนำการลงหลุมให้เราดูสาธิตให้ดูว่าลงอย่างไร คือให้ย่อเข่าลงแล้วก็แขนเหยียดตรงขึ้นไปเหนือศีรษะพร้อมกับยกฝาปิดหลุมด้วย ทุกคนสามารถลงหลุมได้ตามใจชอบ ยายก็ลงด้วยกำลังเตรียมยกฝาหลุมขึ้นค่ะ ตอนนี้ยกฝาหลุมขึ้นแล้ว แต่ลงยังไม่ได้ เพราะลืมยืดแขนขึ้น ลืมทำแขนเหยียดตรงย่อเข่าเฉยๆ ตอนนี้ลงได้แล้วค่ะ ปฏิบัติถูกต้องตามคำแนะนำแล้ว หลุมหลบภัย หรือที่ว่าอุโมงค์กูจีนี้ถือว่าเป็นอาวุธชิ้นสำคัญ อาวุธลับของชาวเวียดนามในการสงครามกับสหรัฐอเมริกา เพราะว่าที่ใต้ดินนี้ยังมีหลุมอีกมากมาย ลึกกว่านี้ลงไปเยอะ มีห้องประชุมมีอะไรหลายอย่างนะคะ ลาแล้วค่ะ นครโฮจิมินห์ เราจะเดินทางต่อไปเวียดนามกลาง ที่เมืองฮอยอันค่ะ